สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะเราจะมา เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับวิธีการ เพิ่มนะคะเพิ่มความปลอดภัยให้กับโทรศัพท์ของเรานะคะโทรศัพท์ Android ของเราในกรณีที่โทรศัพท์ของเรานะคะหล่นหายไป เนาะเราต้องการที่จะสำรองข้อมูลไว้ เวลาที่เขาส่งรหัสผ่านไปหรือว่าสำรองข้อมูลไว้เนี่ยเราจะต้องมีอีเมลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการสำรองข้อมูลแล้วก็ใช้ในการยืนยันตัวตนในการเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งของโทรศัพท์ของเรานะคะทีนี้เราจะมีวิธีการยังไงนะคะอันดับแรกเลยเราจะต้องไปเรียนรู้วิธีการตั้งค่าก่อนนะคะเพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนนะคะสอบถามเข้ามาบอกว่า พอดีใช้หัวเว่ยเหมือนกับคุณน้ำฝนเลยนะคะก็เลยอยากให้คุณน้ำฝนสอนวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในกรณีที่ เราไม่ได้ใช้เบอร์นั้นแล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ไหมบอกว่าสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าเราต้องมาเรียนรู้วิธีการ เพิ่มก่อนวิธีการใส่รหัสก่อนนะคะใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปก่อนถึงจะ เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะทุกคนอัปเดตนะคะอัปเดตโทรศัพท์มือถือให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะในการตั้งค่าความปลอดภัยโทรศัพท์ของเรา อันดับที่2ก็คือให้ทุกคนไปที่การตั้งค่าหรือว่ารูปฟันเฟืองของเราค่ะ จากนั้นถ้าใครใช้หัวเว่ยจะรู้ดีนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนคนอื่นที่ใช้เครือข่ายอื่นก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เหมือนกันนะคะจะมีไอคอนหรือว่าตัวอักษรที่คล้ายกันเหมือนกันเนาะแต่อาจจะไม่ใช่ ไม่ได้เขียน แบบนี้แต่จะเป็นลักษณะเป็นคำที่คล้ายๆกันนะคะทีนี้ให้เราที่ไปที่บัญชีหรือว่าโปรไฟล์ของเราที่อยู่หัวข้อข้างบนเลยนะคะคลิกเข้าไปเขาก็จะแสดงนะคะหัวเว่ย ID ของเราตืดๆแล้วก็จะมีเพิ่มรายชื่อติดต่อฉุกเฉินนะคะสำหรับความปลอดภัยของบัญชีเพิ่มขึ้นตอนนี้นะคะคุณฝนก็บัญชีก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงกันนะเพราะว่ายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะคะ ทีนี้ก็ให้ทุกคนไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ไปตรวจสอบดูก่อนนะ EP นี้ก็คือพาเพื่อนๆไปตรวจสอบดูก่อนว่ารายละเอียดของโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเราจะต้องใส่อะไรบ้างเราจะต้องเพิ่มอะไรบ้างนะคะก็จะมีรูปภาพของเรามีชื่อเล่นแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมมี ID ในการล็อกอินนะคะโทรศัพท์นะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้าง เปราะบางนิดนึงนะคะต่อมาก็จะเป็นความปลอดภัยของบัญชีนะคะ ทีนี้เรามาดูตอนนี้ความปลอดภัยของบัญชีของเราอยู่ในขั้นไหนก็จะมีขั้นต่ำนะคะถ้าขึ้นสีแดงก็คือขั้นต่ำเลยแต่ถ้าขึ้นสีเขียวก็คือปลอดภัยก็คือทุกคนได้ตั้งค่าไว้แล้วนะคะทีนี้เราไปดู จะมีเพิ่มเติมนะคะให้ทุกคนเข้ามาแล้วก็ให้คลิกคำว่าอันนี้เป็นรายชื่อติดต่อนี่คะใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้รายชื่อติดต่อฉุกเฉินรายชื่อติดต่อฉุกเฉินเนี่ยจะช่วยให้เรานะคะกู้บัญชีนะคะกู้คืนบัญชีแล้วก็รหัสผ่านของเราได้ในการที่โทรศัพท์มือถือหายหรือว่าต้องการที่จะเข้าสู่ระบบของเราในการยืนยันตัวตนนะคะ อันนี้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าใครต้องการความปลอดภัยเพิ่มก็ต้องใส่นะคะต่อมาเป็นอุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะอุปกรณ์เครื่องนี้เลยนะคะ ต่อมาก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราได้เกริ่นไว้นะคะข้างต้นที่เราจะมาเรียนรู้กันก็จะมีการยืนยันตัวตน2ชั้นสำหรับโทรศัพท์ของเรานะคะแล้วก็การใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อความปลอดภัยนะอันนี้ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเขาก็ จะใส่ ไว้ให้เราตั้งแต่ตอนที่เราเปิดซิมครั้งแรกในเครื่องนี้นะคะก็คือจะเป็นซิมที่เราใช้ปัจจุบัน นะคะต่อมาก็จะเป็นอีเมลเพื่อความปลอดภัยก็คืออีเมลที่เราใช้ปัจจุบันเลยใส่ลงไปนะคะจะมีเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็จะมีศูนย์ความปลอดภัยนะคะทีนี้เราจะไปเรียนรู้วิธีการใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ ตอนนี้เขาก็จะ ให้เรานะคะอันนี้คุณครูน้ำฝนทำการผูกอีเมลเพื่อความปลอดภัยไว้แล้วนะคะก็คือถ้าเราจะใส่หมายเลขโทรศัพท์เขาก็จะให้ยืนยันตัวตนผ่านอีเมลแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ใส่หมายเลขยังไม่ได้ใส่อีเมลเนี่ยเขาก็จะส่งไปที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการใส่เลยนะคะแต่ว่าถ้าเรามีอีเมลเนี่ยเขาก็จะส่งไปที่อีเมลแต่ว่าถ้าเราจะใส่อีเมลในความปลอดภัยเขาก็จะส่ง รหัสผ่านไปยังโทรศัพท์มือถือก่อนนะคะมือถือที่คุณครูน้ำฝนเคยบอกว่าเขาจะ ลงชื่อเข้าใช้ให้เรานะคะเป็นเบอร์ที่เราใช้ครั้งแรกเลยนะอันนี้ก็ เราก็สามารถขอรับรหัสผ่านได้ เขาก็จะส่งรหัสผ่านไปที่อีเมลที่เรา ทำการผูกไว้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่เขาก็จะส่งรหัสผ่านไปให้เรา หลังจากที่เราได้รหัสผ่านแล้วนะคะเราก็มากรอกที่รหัสการยืนยันนะคะ ตรวจสอบอีเมลด้วยนะคะว่าเป็นอีเมลที่ เราใช้จริงหรือเปล่าแล้วก็อีเมลของเรามี ความผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าถ้าในกรณีที่เขาไม่ส่งรหัสผ่านมาให้เรานะคะ ตอนนี้เราก็รอ รหัสเรายังไม่ส่งมา วันนี้อาจจะไม่เงียบสงบนะคะทุกคน เพราะว่าคุณฝนอยู่นอกบ้าน มีเสียงนกเสียงกานิดหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้รหัสผ่านของเรายังไม่ส่งมานะคะ ส่งมาอีกครั้งหนึ่ง บางครั้งก็เป็นกับระบบเองนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะเป็นกับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเราก็มีส่วนในการที่ส่งรหัสผ่านเหมือนกัน เราเปลี่ยนวิธีการยืนยันอื่นๆก็ได้ เปลี่ยนให้เขาส่งรหัสผ่านมาที่เบอร์โทรศัพท์ นะคะ ตกลง ปึ๊บ ทีนี้เขาก็จะให้เราเนี่ยค่ะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อความปลอดภัย อันนี้ในส่วนตรงนี้คุณฝนไม่ได้จะไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ได้เลย ใส่เสร็จแล้วก็ขอรับรหัสนะคะ อันนี้เราจะใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เขาใส่ไว้ให้แล้วก็ได้ หรือจะเป็นเบอร์อีกเบอร์นึงที่เราทำการใช้นะคะ ทำการใช้อยู่นะคะ หรือว่าเราจะใส่ให้ดู ใส่ให้ดูก็ได้ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เดี๋ยวก็มองไม่เห็นภาพเนาะ แต่ว่า อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์เพื่อความปลอดภัยของคุณไม่สามารถเหมือนกับหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณใช้เพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณได้ ก็คือหมายเลขสำรองของเรานั่นเองนะคะ ทำการสำรอง ก็คือถ้าเพื่อนมี2เบอร์เนี่ย เพื่อนก็ใส่ได้อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ก็คือสำรองเบอร์นั้นใส่เข้าไปได้เลยนะแต่ว่าจะต้องเป็นเบอร์ที่ใช้ปัจจุบันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้เนี่ย เราจะไม่สามารถขอรับรหัสได้ แล้วก็ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ อันนี้คุณน้ำฝนขอผ่าน เพราะว่า ตอนนี้อีกเบอร์หนึ่งจำไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเราก็ทำให้ดูแล้วนะว่าเข้ามาปุ๊บเราจะ มา อันนี้ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เขาไม่ส่งนะ อันนี้เขาส่งมาแล้วแต่ว่ามันช้า เราก็สามารถเปลี่ยนวิธีการที่จะยืนยันได้ ก็คลิกเข้าไปที่เบอร์ แล้วเขาก็จะส่งรหัสมาที่เบอร์นะคะ ทำการตกลงเสร็จแล้วให้ทุกคนไปเปลี่ยนรหัส ไปเปลี่ยนเบอร์นะคะ ที่ไม่ใช่เบอร์ที่ลงทะเบียนกับบัญชีหัวเว่ยนะคะ จะเป็นเบอร์ใหม่ที่ใช้ในการ สำรองข้อมูลหรือว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา ก็ใส่ไปปุ๊บ ก็ขอรับรหัสผ่าน จากนั้นก็กดตกลง เขาก็จะบันทึกเบอร์ใส่ลงไปให้เรานะคะ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะคะใน บัญชีหัวเว่ยเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะก็ดูคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการตั้งค่าได้นะคะ ถ้าใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ